ดูท่าเหมือนพี่ดาวเลย เอ้ยท่าสวยมากจันเจ้าโอ้โห สวัสดีครับสวัสดีแม่แม่ FC ทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็จะพาไปชมบรรยากาศ บ้านดาวเคียงเดือนตอนนี้นะครับ วันนี้อากาศร้อนมากครับแม่ๆก็เลยให้น้องๆเล่นน้ำนะครับพี่ดาวก็อยู่ตรงนั้นนะครับตอนพี่ดาวนะครับ อันนี้ก็เป็นน้องจันเจ้านะครับผม เราจะพามาดูจันเจ้ากัน อากาศร้อนอากาศร้อนฉีดน้ำทั้งวันนะครับให้พื้นชื้นอยู่ทั้งวันเลยนะครับตัว พื้นก็จะแฉะๆอย่างนี้เราก็จะมานอนมันก็จะเย็นนะครับ วันนี้ฉีดน้ำให้น้องๆกัน เป็นรอบที่4รอบที่5แล้วนะครับฉีดให้น้องๆนอน ตอนนี้จันเจ้าก็น่าจะเล่นโคลนจนหมดแรงนะครับก็เลยนอนครับ นี่ พามาชมบรรยากาศครับ ร้อนมากนะวันนี้ ตื่นแล้ว ลืมตาแล้วลืมตาแล้ว น่าจะเหนื่อยมากนะครับปกติถ้ารู้ว่าผมมานะครับลืมตาเนี่ยจะลุกเลย รอบนี้น่าจะเหนื่อยจริงๆนะครับ น่าจะร้อนแล้วเหนื่อยนะ นอนมานานแล้วนะครับเนี่ย นอนได้เป็นชั่วโมงแล้ว ลุกแล้วลุกแล้ว นอนไปเลยไม่ต้องลุกเลยโอ้ดูท่าเหมือนพี่ดาวเลย ดู ท่าเหมือนพี่ดาวเลย เอ้ยท่าสวยมากจันเจ้าโอ้โห เอานอนนอนนอน <laughs> อันนี้อากาศก็จะร้อนๆนะครับ ก็อย่างที่อธิบายไว้นะครับเราก็ ฉีดพื้นชื้นตลอดดูนะครับ ถ้าชื้นแบบนี้ก็จะเก็บขยะยากหน่อยนะแม่ๆต้องเก็บให้สะอาดนะครับถ้าเก็บไม่สะอาดอาจจะมีเชื้อโรคแบคทีเรียนะครับ ต้องเก็บให้สะอาดนะครับถ้าพื้นชื้นๆแบบนี้นะครับ <laughs> ยังไม่ถึง เดือนเมษาเลยนะครับอากาศแบบร้อนแบบ มันร้อนจนแบบ เปิดพัดลมแล้วมีแต่ไอร้อนนะครับ ส่วนหมูอ้วนก็นะครับชื้นเหมือนกันนะครับหมูอ้วนแต่ไม่ขออนุญาตถ่ายจันเจ้านะครับคลิปนี้ ได้เล่นทุกเชือกแม่แป้งก็ได้เล่นครับพี่เดือนก็ได้เล่นแต่พาเดินไปดู ตอนนี้มันจะลุกแล้ว อ๋อไม่ลุกไม่ลุก โอ้ท่านี้เหมือนพี่ดาวมากเลย ดู โอ้จะเอียงจะเอียงฝืนไม่ไหวแล้วโอ้ไม่ไหวก็นอนไปจันเจ้า ไม่ต้องมาฝืนหรอกพี่ปื้มมาถ่ายคลิปเฉยพี่ปื้มไม่ได้มากวน นอนแล้วนอนแล้ว <laughs> นี่นะครับน้องๆเขาก็จะ หาพื้นที่ที่มัน ดินชื้นๆครับน้องเขาก็จะนอนครับดู นอนจันเจ้ามันก็จะชื้นตรงนี้น้องเขาก็จะนอนตรงนี้นะครับ ส่วนแม่แป้งพี่เดือนจะไม่นอนกลางวันนะพี่ดาวมีจันเจ้านอนกลางวันเชือกเดียวนะครับ พี่เดือนน้องดาวจะแม่แป้งเนี่ยจะนอนนานๆครั้งนะนานๆนอนครั้งแต่จันเจ้าต้องนอนกลางวันทุกวันนะครับ เป็นเด็กอยู่นะครับผม ดูเหนียงดูเหนียงเดี๋ยวซูมเหนียงให้ดู ดูเหนียงตรงใต้คอครับ <laughs> โอ้เป็นชั้นๆเลย โอ้ดูครับแม่ๆอันนั้นเหนียงนะไม่ใช่แก้มนั่นนะ อันนั้นคือคอนะครับแม่ๆโอ้โห ย่นไปทั้งตัวเลย <laughs> ย่นไปทั้งตัวเลย <laughs> ตาเหลือก ตาเหลือก เหลือกบ่เห็นพี่ปื้มไหมนี่ บ่เห็นพี่ปื้มนั่น เห็นพี่ปื้มบ่ <laughs> ไปนะครับ เดี๋ยวก็จะพาไปดูที่แม่แป้งต่อ อันนี้ยังไม่เก็บอึนะครับ กำลังอึเมื่อกี้ ถ้าช่วงเช้าเราจะเก็บอึตลอดนะครับ เผื่อ FC มาก็จะได้ดูสะอาดตานะแม่ๆ แต่วันนี้ยังไม่ได้เก็บนะครับ ลุกอีกแล้ว สินอนเนี่ยไหน นอนแล้วก็ลุก นอนแล้วก็ลุก นอนลง นอนลงเร็ว โอ้ย ลุกแล้ว ลุกแล้ว โอ้ย นอนลง นอนลง โอ้โห ไม่กวนดีกว่าเนาะ นี่เราจะเก็บตลอด แต่เดี๋ยวผมถ่ายคลิปเสร็จผมก็จะเก็บนะครับ เผื่อ FC มาหา ตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่ายๆ บ่าย 2 นะครับผม บรรยากาศประมาณนี้เลยครับ แม่แป้งก็ได้เล่นน้ำเหมือนกันครับ ได้อาบทุกเชือกนะครับแม่ๆ ได้เล่นน้ำทุกเชือก ดูเศษซากอารยธรรมเนี่ยครับ ถ้าเราฉีดน้ำมันก็จะทำความสะอาดยากนะครับ เพราะว่าโคลนมันจะติดกับหญ้าแล้วเราจะกวาดไม่ไป เราต้องเอาคาดคาดเอา คือนิ่งเนี่ยมาดาม กินหลายแล้ววะมื้อนี้ <laughs> ไป แล้วเราไปดูพี่เดือนกันต่อ <laughs> ตอนนี้ก็พี่เดือนก็กำแพงเมืองจีน พี่เดือนก็เสร็จที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ช่างก็ช่าง นายช่างดำครับ กับลูกมือปื้ม แล้วก็มีพี่หน่อย แล้วก็ลูกตาหนอมนะครับ ทำไมเราถึงเอาออกไปไหนไม่ได้ ก็จะประมาณนี้นะครับแม่ๆ <laughs> โอ้โห นี่ก็ได้เล่นน้ำเหมือนกันนะครับ ได้เล่นน้ำเหมือนกันเด้อเนี่ย ดูรอยแฉะที่พื้นได้นะครับ นี่ โอ้โห คึกคึก ดูขาขุดหลุมเหรอ ขาขุดเป็นหลุมเหรอ ดูนะครับ <laughs> สุดยอดครับ สุดยอด ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ แม่ๆ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กับช่องพี่ปื้มน้องปอน Channel ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ กำแพงเมืองจีนเสร็จเป็นที่เรียบร้อย โอ้โห สวัสดีครับ